ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านนะครับก็วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ 2566ครับเป็นค่ำคืน Friday Night แบบนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับก่อนอื่นเลยแล้วกันครับก็ไปสรุปผลเมื่อวานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ 2 ทีมหน้ากล้องนะครับก็คู่แรกเนี่ยวางไว้ให้ทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับจ่าฝูงตารางครับอย่างทางด้านโบโดกิมครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับบุกไปอัดทางด้านของฮามคามครับมาแบบพอดีคำนะครับ0-2ครับก็สดชื่นกันไปครับสำหรับทีมแรกครับส่วนทีมที่2ครับก็น่าเสียดายครับสำหรับทางด้านของรอบรองชนะเลิศนะครับฟุตบอลนะครับชิงแชมป์เยาวชนครับอายุไม่เกิน 19 ปีครับในทวีปยุโรปครับเป็นทางด้านของทีมชาติอิตาลีนะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านของทีมชาติสเปน U19 ครับไปได้ถึง2-3ครับก็น่าเสียดายครับก็ต้องกราบขออภัยครับเพื่อนๆที่ตามทางด้านของทีมชาติสเปนด้วยแล้วกันนั้นเพื่อนส่วนผลงานในหมู่บ้านของเรานะครับเมื่อวานนี้นะครับก็วางไว้ให้ทางด้านของมองบนเต็มเวลาครับทางด้านของวาดุสนะครับเจอกับทางด้านครับเนมานกอสโนนะครับก็จบกันไป1-2ครับก็ถือว่าผลงานและผลประกอบการเมื่อวานนี้ครับสดชื่นกันไปแล้วกันครับสำหรับผลงานในหมู่บ้านทั้ง7หมู่บ้านกันเพื่อนส่วนใครที่อยากจะลองแล้วกันครับวันนี้ค่ำคืน Friday Night ครับโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสายบอลสดไม่ควรพลาดเลยนะครับบอกเลยครับว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนครับใครเป็นสายบอลสดไม่ควรพลาดครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับบรรทัดที่2ครับเข้ามาแล้วรับเสื้อกีฬาสวยๆครับไปใส่กันคนละ1ตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับ2ทีมหน้ากล้องนะครับประจำค่ำคืนนี้ครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยละกันครับในศึกฟินแลนด์ดิวิชั่น2กันเพื่อนเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ TPS ครับทีมอันดับที่5ของตารางครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทางด้านครับยาโลครับทีมอันดับที่8ของตารางกันเพื่อนมาดูทางฝั่งครับเจ้าบ้านครับ TPS กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผลงานในเกมลีกนะตอนนี้นะครับมีอยู่22คะแนนครับจากการชนะ6ครับเสมอไหนเสมอกันไป4แพ้ไป4เกมครับเกมล่าสุดเปิดบ้านนะครับถล่มครับทางด้านของ KPV นะครับคอกคูล่าไปแบบขาดลอยถึง4-1เลยทีเดียวกันเพื่อนตัวหลักวันนี้ครับก็จะใช้งานทางด้านของอาร์มาลี่นะครับทางด้านของเกโลแล้วก็รวมถึงทางด้านของอาลีครับอาบูบาก้าครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมคู่มาเยือนนะครับอย่างทางด้านยาโลนะครับทีมอันดับที่8ของตารางกันเพื่อนผลงานในเกมลีกนะตอนนี้ครับยาโลนะครับมีอยู่13คะแนนครับจากการชนะ3ครับเสมอไหนเสมอกันไป4แพ้ไปถึง6เกมครับเกมล่าสุดในลีกนะครับก็บุกไปเอาชนะนะครับทางด้านของคาปิลันนะครับพอลโลไปได้ถึง2-3เลยทีเดียวเพื่อนตัวหลักวันนี้ครับจะใช้งานทางด้านของเอเลเมนโกนะครับทางด้านของโซเตโลและรวมถึงครับทางด้านของแนวรุกนะครับอย่างทางด้านไมค์เลวิกครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้เพื่อนคู่นี้ครับผลงานในเกมนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับเป็นทางด้านของ TPS นะครับที่บุกไปเสมอไหนเสมอกันครับกับทางด้านยาโลในบ้านมาถึง3-3เลยทีเดียวเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศนะครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ TPS นะครับเกมนี้นะครับจะต้องชนะถึง2ประตูครับถึงจะได้เฮเต็มเหมือนเพื่อน1ประตูครับได้เฮแขน1ข้างครับซึ่งผลงานเนี่ยต้องบอกเลยในช่วงหลังนะครับของเจ้าบ้าน TPS ครับ3เกมที่ผ่านมาครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเก็บชัยชนะรวดมาถึง3เกมครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านยาโลนะครับใน3เกมล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าผลงานตามทรงครับเป็นการชนะ1ครับเสมอไหนเสมอกันมา1และแพ้ไป1ครับยังไงคู่นี้ครับ เกมนี้ได้กลับมาเล่นในถิ่นของตัวเองอย่างทางด้าน TPS นะครับขอวัดใจเลยละกันครับเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้าน TPS ครับการันตี1ประตูครับไปรอลุ้นประตูที่2ครับเพเต็มกันได้เลยครับสำหรับคู่นี้เพื่อนเราไปดูคู่ที่2กันเลยละกันครับกระโดดไปที่เวลานะครับ 1:45ครับในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกกันเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับทีมบ๊วยตารางครับอย่างด้าน UC ดับลินนะครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทางด้านครับดอกเฮด้ายูไนเต็ดครับทีมอันดับที่ 8 ของตารางกันเพื่อนเจ้าบ้านนะครับบ๊วยตารางอย่าง UC ดับลินนะครับตอนนี้นะผลงานในเกมลีกเนี่ยมีแค่ 9 คะแนนครับจากการชนะ 2 ครับเสมอไหนเสมอกันไป 3 แพ้ไปถึง 18 เกมเลยทีเดียวครับเกมล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ทางด้านของเชลบอลนะครับไปแบบขาดลอยเลยครับถึง0-4เพื่อนตัวหลักวันนี้ครับจะเป็นทางด้านของอดัมเวลนะครับยืนแนวรับและส่งหน้าคู่วันนี้ครับเป็นทางด้านของเจดอยครับยืนคู่กับทางด้านของไมกี้เลกเกตครับลงเป็นตัวจบสกอร์กันเพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านดอกเฮด้ายูไนเต็ดครับทีมอันดับที่ 8 ของตารางกันเพื่อนผลงานครับในฤดูกาลนี้ครับก็ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างดอกเฮด้านะครับตอนนี้ในเกมลีกเนี่ยมีอยู่ 25 คะแนนครับจากการชนะ 6 ครับเสมอไหนเสมอกันไป 7 แพ้ไป 10 เกมครับแต่เกมล่าสุดครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับเปิดบ้านครับเสมอไหนเสมอกันครับกับทางด้านของจ่าฝูงตารางครับอย่างทางด้านแชมป์ล็อกโลโวไปได้ถึง0-0นะเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับจะใช้งานทางด้านของแนวรับนะครับอย่างด้านเอ็มมานูเอลครับอเล็กโบเอกานะครับตรงกลางครับเป็นทางด้านของอดัมโฟลี่และใช้แนวรุกนะครับหัวหอกชาวไอร์แลนด์นะครับอย่างด้านแกรี่ดีแกนครับลงเป็นตัวจบสกอร์กันเพื่อนคู่นี้ครับสถิตินะครับ head to head นะครับการเจอกันนะครับของทั้ง2ทีมนะครับเกมล่าสุดในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านถล่มครับทางด้านของ UC ดับลินครับไปแบบขาดลอยถึง3-1เลยทีเดียวเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศนะครับกระแสต่างประเทศเนี่ยเขายกให้ทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับเกมนี้จะต้องบุกไปชนะสถานเดียวครับถึงจะโอเคกันเพื่อนเมื่อไหนเมื่อกันเนี่ยหรือว่าแพ้นะครับทีมเยือนด็อกเฮด้าไม่โอเคครับซึ่งถ้าวัดถึงผลงานครับและฟอร์มการเล่นนะครับในเกมลีกในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของทีมเยือนนะครับอย่างด้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าและล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งยันทางด้านของแชมป์ล็อกโลโวครับมาได้ด้วยนะครับบวกกับทางด้านของ UC ดับลินครับในฤดูกาลนี้เนี่ยบอกเลยนะครับผลงานย่ำแย่สุดๆครับและเป็นทีมที่เสียประตูง่ายมากๆครับฤดูกาลนี้ครับทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่าง UC ดับลินนะครับลงเล่นไป 23 เกมนะครับเขาเสียไปถึง 61 ประตูเลยทีเดียวครับถ้าวัดกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนนะครับยังไงผมคิดว่าทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับยังดูดีกว่าในทุกๆมุมครับยังไงคู่นี้นะครับขอวัดใจเลยละกันครับเชียร์ฟอร์มที่ดีครับของทางด้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับจะบุกไปเก็บ 3 คะแนนครับเหนือทางด้านทีมเจ้าบ้านครับอย่างด้าน UC ดับลินได้อย่างแน่นอนกันเพื่อนและนี่คือฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องนะครับประจำค่ำคืน Friday Night แบบนี้ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับส่วนใครที่อยากจะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้ม3นะครับอัลบั้ม4ครับหรือแม้กระทั่งขุนพลแม่ทัพตัววีนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนแน่นอนครับพร้อมรับเสื้อกีฬาสวยๆซีซั่นหน้านะครับไปใส่กันคนละ1ตัวครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยละกันกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนครับเชียร์บอลให้สนุกละกันครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ